สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับช่องตีนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เป็นวันง่ายๆนะฮะหลายคนถามกันเข้ามานะครับว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ยเวลาผมซื้อของเข้าบ้านเนี่ยผมซื้ออะไรบ้างนะครับแล้วก็วันๆเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปแบบน่ารักน่ารักนะหลังจากไปดูรถมาหลายคลิปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแหละแล้วก็ไปซื้อของเข้าบ้านแล้วก็ไปกินข้าวนะครับนี่ก็เพิ่งตื่นนะครับ แต่ว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยผมก็ต้อง เซ็ตผมนิดนึงนะครับผมนี่วิธีการเซ็ตผมนะคือผมผมเนี่ย วิธีการเซตแบบฝรั่งแบบคน Asian อ่ะเขาจะไม่เซตแบบหน้าม้าหรือไม่เซตแบบผมแบบ เกาหลีเกาหลีอ่ะเขาเซตแบบแบบฝรั่งนะครับผมผมเซตให้ดู วิธีการเซตง่ายมากนะครับก็คือใส่เจลมาที่มือนะครับแล้วก็ แบ่งแสกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใส่เลยครับ นี่ครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือแล้วแต่แสกคนนะครับแสกผมมันอยู่มันจะอยู่ประมาณนี้ผมก็ใช้วิธีการใช้นิ้วนิ้วก้อยเนี่ยแบ่งครึ่งคิ้วนะครับแล้วก็ปาดขึ้นไปเนี่ยครึ่งปุ๊บแล้วก็ดู ว่าแสกเราประมาณไหนนะครับนี่ประมาณนี้ ผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะผมให้ดู วิธีการเซตผมง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งใช้หวีไดร์ไม่ต้องมานั่งใช้ที่หนีบที่คีบทั้งสิ้นอ่ะใส่เจลแล้วปาดไปเลย ชีวิตที่นี่ง่ายมากนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันเลยไป นี่ผมก็อยู่ในลิฟต์เรียบร้อยนะ คอนโดผมก็อพาร์ตเมนต์ผมก็จะมีลิฟต์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้อากาศมันไม่น่าจะหนาวเท่าไหร่นะผมผมก็เป๊ะนะครับ เซ็ตง่ายมากนะครับชีวิตง่ายอยู่ที่นี่ ผมก็ใส่แค่แจ็คเก็ตบางๆตัวเดียวนะครับแล้วก็เสื้อยืด เดี๋ยวเราจะไปอันดับแรกเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกินข้าวก่อนผมหิวข้าวมากเลย กินข้าวข้าวแกงนั่นแหละตลาดไทยนะครับถูกและดีนะครับ ผมพาทุกคนไปเลยไป นี่นะครับ ลุย โลกภายนอก ส่วนวิธีการเดินทางนะครับก็จะขับรถไปนะครับนั่นก็คือรถผม
Yeah. Do you miss me? Yeah. I said, baby, do you miss me? Yeah. This shit straight up to my feelings. Yeah. Said you wanted me tonight. Tonight. Yeah. Do you miss me?
ครับก็คือรถที่นี่สตาร์ทแล้วนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับใช่ว่าจะไปได้เลยนะครับเพราะว่าเครื่องมันเย็นนะครับแม่งก็ต้องรออีกประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับกว่าเราจะออกไปข้างนอกได้นะครับอากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่องศานะ feel like ศูนย์องศา แต่ว่าผมไม่ได้นั่งรถไฟหรือแบบเดินไกลอยู่แล้วก็คือขับรถไปกินข้าวขึ้นรถขับรถไป ซูเปอร์มาร์เก็ตแค่นั้นชีวิตมันก็เลยง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อหนา นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยนะครับ
Yeah. I said, baby, do you miss me? Yeah. This shit straight up to my feelings. Yeah. Said you wanted me tonight, tonight, tonight. Yeah. Yeah. Don't
ถนนในชิคาโก้ก็ ขับรถง่ายนะครับ มันไม่ค่อยรถติด แล้วก็ตรงที่ผมอยู่มันสบายๆนะครับ มันมาอยู่แบบย่านชุมชนนะครับ ก็ใครมาอยู่ก็แนะนำนะครับ เลือก location ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับ ถึงตลาดไทเรียบร้อยพาอุ้ยเช็ดแม่ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็อยู่หน้าตลาดไทเรียบร้อย เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูกันเลยตลาดไทข้างหลังผมว่าผมจะกินอะไรนะครับ ผมเคยทำคลิปแล้วตลาดไทเดี๋ยวไปดูโต๊ะข้าวแกงเลย นี่ครับผมได้มาแล้ว ข้าวผมนะครับ ให้ดู เก้าบาทครับ ก็คือประมาณ สามร้อยจานนี้ นี่ครับยำปลากระป๋องนะครับ แล้วก็หมูสามชั้นทอดนะครับ แล้วก็ ผัดเผ็ดไก่ ครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับตลาดไทนะครับ ที่กินข้าวไปนี่ก็ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ เตรียมจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของเข้าบ้านนะ ใครที่อยากดูรีวิวตลาดไทเต็มๆนะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะครับผม ก็ไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับผม นี่ครับตอนนี้ก็ เข้ามาข้างในเรียบร้อยนะครับ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็เป็น รถเข็นนะครับ <coughs> ที่วันนี้เราจะมาซื้อของกันนะฮะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก่อนเลย ใครที่เข้ามาซูเปอร์ครั้งแรกนะครับ ของกินเยอะมากนะครับ ให้ดู นะครับ นี่ก็เป็นพวกผลไม้สดนะครับ ที่เขาปอกไว้ให้ แต่ถ้าเราเอาแบบปอกเองอ่ะ มันจะถูกกว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็นี่ ใครที่อยากกินซูชิก็มีนะครับ นี่ก็คือสองอันยี่สิบสองอ่ะสองอันยี่สิบสองดอลก็คือประมาณเจ็ดแปดร้อยบาทสองโล นะครับ ก็คือเยอะมาก ผมพาทุกคนไปดูต่อ ว่าของที่ผมจะซื้อวันนี้คืออะไรบ้างนะฮะ ผมพาทุกคนมาดูนี้ก่อน ตอนผมมาตอนแรกๆอ่ะ ไม่มีกับข้าวอ่ะ อันเนี้ยช่วยชีวิตผมนะ เนี่ยช่วยชีวิตผม ก็คือไก่ทั้งตัวนะครับ สองตัวเนี่ยสิบดอลก็คือถ้าซื้อไปตัวหนึ่งก็ประมาณห้าดอลนะครับ ก็ประมาณร้อยห้าสิบบาท มันเป็นไก่ทั้งตัวเลยนะ ไก่อบทั้งตัว จิ้มกับน้ำจิ้มไก่อ่ะ อร่อยเลยนะครับ หรือซื้อชิ้นเดียวก็หกบาทเก้าสิบเก้านะครับ เอาไปหุงข้าวกินอ่ะ กินได้ครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้กินแล้วนะครับ ผมพาทุกคนไปดู อันนี้ก็ที่ฮิตที่นี่ก็ที่ผมเคยพามาดู พวกที่ฮิตที่นี่ก็คือที่นี่วัยรุ่นเขาจะไม่กินเบียร์นะครับ เขาจะไม่กินเบียร์ไม่กินวิสกี้นะ เขาอยากกินแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นโซดานะครับ แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์เข้าไป นี่ครับ sparkling water นะครับ แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์เข้าไป White Claw นะครับ ก็สิบสองกระป๋องก็สิบแปดดอลนะครับ สิบสองกระป๋องสิบแปดดอลก็ไม่แพงมากนะครับ นี่มีหลายยี่ห้อนะที่นี่ มีหลายรสฮิตมากที่นี่ White Claw ผมพาไปดูต่อ ผมพาไปดูเบียร์ ดูดิ คือที่เนี่ยเหล้าเบียร์มันมีเยอะมากทุกยี่ห้อกระป๋องละร้อยพอๆกับเมืองไทยเลยนะครับ นี่ White Claw ป๋องใหญ่ อร่อยดีนะครับ นี่ซัปโปโรก็มีนะครับ กระป๋องละสามดอลนะครับ หรือประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วที่นี่เวลาเขาจะไปงานปาร์ตี้หรือไปไป house party เขาจะหิ้วนี้กันไปนะ <coughs> หิ้วเบียร์กันไปอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมตามหนังฝรั่งอะที่เขาหิ้วเบียร์อย่างงี้กันไป หรือหิ้วอย่างงี้ไปเนี่ยเขาจะทำให้แบบจับได้นะครับโคโรนาก็ฮิตนะครับที่นี่สิบดอลหกขวดสามร้อยขวดหนึ่งประมาณห้าสิบกว่าบาทพอๆกับเมืองไทยเลยพามาดูต่อ เบียร์ที่มีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกินแบบ light light นะ Miller Lite Coors Light Bud Light นี่ครับสิ่งแรกที่ผมมาซื้อ ก็คือเชียหล่นนะครับ สิ่งแรกผมมาซื้อก็คือแมกนัมนะครับไอติมคาราเมลลดราคานะครับ เหลือสามบาทสี่สิบเก้าดอลนะครับสามอันครับ เรียบร้อยนะครับ ซื้อไปก่อนแพ็คเดียว นี่นะครับสามบาทสี่สิบเก้าดอลแมกนัมลุยต่อ ไอติมที่นี่มีเยอะมากนะครับ ให้ดู ก็อยู่ประมาณห้าบาทหกดอลนะครับหก ห้าดอลหกดอลไม่แพงครับไอติมที่นี่มีหลายแบบให้เลือกมากนะครับ สวรรค์ของคนรักไอติมเลยที่นี่นี่ดูดิเยอะมาก นี่ครับ <coughs> แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับโค้กซีโร่นะครับโค้ก Diet Coke หนึ่งจุดสามเก้า ดอลที่ผมจะซื้อกลับเข้าบ้าน นะครับ น้ำอัดลมมีหลายยี่ห้อมาก ยิ่งเราซื้อเป็นขวดเนี่ยมันยิ่งถูกนะครับ ขวดใหญ่ยิ่งถูก ซื้อเป็นกระป๋องนี่มันจะแพงมากนะ ผมบอกให้ ใครที่มาที่นี่ก็แนะนำนะครับ อยู่กันหลายคนยิ่งซื้อขวดใหญ่ยิ่งถูกนะครับ เนี่ยดูดิเป๊ปซี่มินิสิบห้ากระป๋อง หก ดอลสี่สิบเก้าหรือประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ แต่ผมซื้อขวดลิตรเมื่อกี้แค่หนึ่งดอลสี่สิบนะครับ มันก็ถูกกว่าเยอะ ก็คือที่นี่มันมีน้ำแปลกๆเยอะนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครีมโซดานะครับ root beer local นะพวกนี้เป็นแบบน้ำ local root beer นะครับ นี่ cherry cola นะครับ มันจะมีของแปลกๆเยอะมากครับที่นี่ที่เมืองไทยเราไม่เคยเห็นนะครับ น้ำแปลกๆเยอะจริงนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ฝรั่งเอาฮิตนะครับ ไอ้พวก เอ็ม ร้อยห้าสิบ กระทิงแดงนะครับ พวกเขาเรียก energy energy drink นะฮะเป็นกระป๋อง เขากินแทนกาแฟนะครับ ที่เนี่ยคนที่นี่เขากินกัน ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อมากให้ดูนะครับ นี่ Red Bull ที่นี่ฮิตจัดเลย Red Bull นี่มีหลายยี่ห้อมาก Red Bull นะครับกระป๋องหนึ่งก็สองดอลสิบเก้านะครับ หกสิบบาท ผมว่าพอๆเมืองไทย นะครับ ประมาณนี้นะครับพาไปดูต่อผมซื้อเข้าบ้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนี่น้ำเปล่านะครับ มีหลากหลายยี่ห้อมาก น้ำแกลลอนเนี่ยที่ผมกินอยู่ ก็จะมีเนี่ยผมมาซื้ออันนี้ดีกว่านะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ water ประมาณหกสิบบาทนะครับผมซื้อไปหนึ่งหนึ่งอันนะครับ คนที่นี่ก็แล้วแต่นะ ใครอยากกินน้ำก๊อกก็ได้ หรือใครอยากกินน้ำขวดก็ได้ ผมซื้อน้ำเป็นแกลลอนกลับบ้าน น้ำเป็นแพ็คที่นี่ก็มีนะครับ เยอะมากนะครับ ราคาแพ็คหนึ่งก็ ร้อยยี่สิบนะครับ ก็ขวดหนึ่งประมาณยี่สิบบาทนะครับ เนี่ยขวดละยี่สิบบาท แต่ผมซื้ออันใหญ่ก็มันแค่หกสิบบาทอะแกลลอนหนึ่งถูกมากนะครับ ยิ่งซื้อเป็นแบบเนี้ยยิ่งถูกนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจยกผมอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็นี่ขนมขนมที่นี่แอบแพงว่ะเดี๋ยวดิ โดริโทสอันใหญ่ ขนาดลดแล้วนะ ยังสามดอลห้าสิบหรือประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบแบบประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เขาก็ชอบจิ้มจิ้มกินกับไอ้พวกเนี้ย นี่เห็นไหม แต่ผมไม่ค่อยชอบนะเจ็บคอนะครับ ขนมเยอะมากเลยดิ shelf ขนม เยอะจัดเลยอ่ะยิ่งเราซื้ออันใหญ่ยิ่งถูก เนี่ยห้าดอลถุงถุงนี้กินไปนะ เจ็บคอจัดอ่ะอันเนี้ยบอกให้ ผมก็เนี่ยได้มาแล้วสามอย่างเดี๋ยวเราไปดูอีกว่าผมมาซื้ออะไรเข้าบ้านอีกนะครับ ก็คือหลายคนมาอเมริกาบอกว่าตอนเช้าต้องกินซีเรียลกับนมนะครับกินซีเรียลกินนม กินอะไรเนี่ย ผมนะ ไม่รู้ดิผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะครับผมชอบกินอาหารแบบ Asian Asian ไทยๆนะครับ ดูดิที่นี่ซีเรียลอะเยอะมากนะครับมีแบบเป็นร้อยยี่ห้อ มีตั้งแต่แบบของเด็กของผู้ใหญ่ของอะไรเยอะแยะไปหมดนะซีเรียลที่นี่ มีเยอะมากนะครับ ให้ดูเนี่ยแต่ผมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่เพราะว่า เพราะว่ามันไอ้นั่น ผมชินกับอาหารไทยมากกว่านะครับ นี่ครับ อย่างเช่นไอซีเรียลเนี่ยโอริโอ ร้อยห้าสิบนะเนี่ยห้าบาทอะห้าดอล แพงมากนะครับ ซึ่งที่นี่เขาจะมีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับ ให้ดูนะครับ สุดลูกหูลูกตาดูดิ นี่สุดลูกหูลูกตาครับสำหรับซีเรียล แต่ผมยังหาโกโก้ครันช์ไม่เจอเลยวะกับฮันนี่สตาร์ที่ที่บ้านเราฮิตๆกันเนี่ย นะครับ เนี่ยเขาจะกินเนี่ยยี่ห้อเนี่ยคอนเฟลกนะ คอนเฟลก กินกับนมตอนเช้านะครับ แต่ผมตื่นมาผมก็ไปกินอย่างอื่นละ <laughs> นะครับ ตื่นมาผมก็ ผมกินข้าวดีกว่าครับ เมื่อกี้ข้าวแกงผมแค่เจ็ดดอลเองนะครับ ข้าวแกงที่ผมกินเมื่อกี้เจ็ดดอลสารอาหารครบถ้วนนะครับ ซีเรียลหกดอลนะครับ แล้วกินไม่ทันด้วยบางที ดูดิของเยอะมาก ใครสายนูเทลล่าเนยถั่วกินกับขนมปังตอนเช้า ก็มีนะครับ กระป๋องเล็กก็ห้าดอลร้อยห้าสิบร้อยหกสิบบาท นะ เยอะแยะมากโซนกาแฟนะผมชอบกินอันนี้ มาลดราคาอยู่พอดีเลย อันนี้ ก็กินตอนเช้านะครับ Concentrate Coffee ผสมกับน้ำเปล่ากินได้เลย เจ็ดดอลนะครับลดราคาอยู่ สองร้อยกว่าบาทผมหยิบไปอีกอันนึง นี่ กินได้หลายวันอยู่ นี่กาแฟมีเยอะมากนะที่นี่เขานิยมดริปกาแฟเองด้วย ดูดิ ชากาแฟเยอะมาก ครับข้าวสวยที่นี่ก็มีนะครับ อันนี้ประมาณสองดอลหรือว่าหกสิบบาท เล็กมากนะครับ หรือว่าข้าวสวยใหญ่ก็มีนี่ แพ็คใหญ่ ก็มีนะครับ ประมาณสิบดอลนะครับตัวสามร้อยกว่าบาท ถุงเนี่ยถุงใหญ่ แล้วก็อันนี้นะครับที่ผมจะมาซื้อวันนี้นะครับ ก็คือไอตัวน้ำยาซักผ้านะครับ ที่นี่ที่มันมีหลายแบบมากนะ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องซื้อแบบไหน นะครับ ซึ่งราคาแม่งก็ไม่เบานะครับ แต่ละอันผมให้ดู อันนี้คือแบบโยนเข้าไปแต่เป็นก้อนเลยนะครับ สิบห้า สิบห้าจุดเก้าเก้านะครับ แพงมากนะครับอันนี้ แต่ว่าผมจะซื้อ อันนี้ก็คือเขา collab กันนะ ระหว่างไทยยี่ห้อ ไอยี่ห้อไทยเนี่ยก็คือยี่ห้อดังครับที่นี่ ที ไอ ดี อี นะครับแล้วผมจะซื้อแบบไหนดี นะฮะผมว่าผมจะซื้อไทย สีนี้ดีกว่า เอออันนี้พอแล้ว แปดจุดเก้าเก้าขี้เกียจยกว่ะ นะครับ ซื้ออันนี้พอแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดูดิน้ำยาซักผ้าเยอะมาก เยอะจัดเลยจนผมเลือกไม่ถูก นะครับ วันนี้ผมก็ซื้อประมาณนี้ น้ำเปล่า น้ำเปล่า ไอติม กาแฟ โค้ก น้ำยาซักผ้า ที่ผมต้องการ ทุกคนคงจะงงใช่ไหมว่าทำไมผมถึงไม่ไปซื้อ โซนของสดพวกแบบ ผักปลาเนื้อ ผลไม้นะครับเพราะว่า ผมว่าผมกินข้าวนอกบ้านดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำอาหารอยู่แล้วผมทำอาหารแล้วผมกินไม่ทันนะครับ ก็กินข้าวนอกบ้านมันง่ายกว่านะครับแล้วก็ไม่ต้องล้างจานด้วยนะครับประมาณนี้ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับซื้อของนะ ก็เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับไปเก็บของเก็บของให้เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำอะไรนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย